สบายดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนเมืองน้องเมฆ อยากนอนแฮงพี่น้องเอ้ยเอาไปนอนอูก็บ่ยอม อยากนอนเบิ่งแม่อยู่นี่ก็เลยดูดนมไปดูดนมมาผัดหลับ มันก็สิมาตำ ส้มตำเนาะกุ้งสดแน่ อันนี้ปลาหมึกลวกสุกแล้ว ตำกันเลย
หมูเรียบร้อยแล้ว สร้างว่าเลยมันมันบ่จัก
อ่าพี่น้องตำส้มตำก่อน ให้ลุงเพิ่นมัดอู่ให้หลาน ให้เพิ่นนอนอยู่นอก น้ำตาลคอยหมักมันออกรสหวานๆหน่อยจักหน่อยได้
เอ้า
เอาอยากนอนอู่อยากนอนอู่ไว้ไว้ บ่ให้ลูกบ่ให้เดี๋ยวลุงมัดให้แล้วหัน
แล้วลุงว่าอย่างเงี้ย ป้าก็
เด้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นอนอยู่นี่ตากลมอยู่นอก เขานอนใน จะให้อยู่น้ำลุงเพิ่นให้ลุงเพิ่นเบิ่ง
มือโลด
กระพุกกระพับจักแม่นหยังอดก็ได้น้องเอ้ย ตามอยู่เทิงปัดบ่ถนัดเนาะเจ้าของเตี้ยว่าสิซะ เลยเอาลงมาตำมาหยวกอยู่หลุม กอกโอ้เน่า ตัวนี้เด็ก โอ้บ่เป็นตามากอกนี่ค่ะ ไปหามากอกตัวใหม่มาก่อนเด้อแป๊บหนึงปึ๊บ เปลี่ยนมากอกโอ้ยมากอกนี่ก็คือมีแต่อันเน่าๆเนาะ
ทางยา
อืมตายละ เออหมากนี่ใครเนี่ย อืม อืมปลาแดกก็ใส่แมนเบิดขวดรถเนาะพี่น้อง เกินกว่า อืมยังบ่คักอีกใส่ฟ้าเหลืองไปอีกหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาสิจาง มันดู เส้นบักฮุงลงไป ชึบชึบชึบ ปลาหมึกลงไปน้ำเลย กุ้งก็เอาลงเลย อืม เอามาเด้อทุกคนกินอันตำทะเลพี่น้องตำกุ้งสดบ่มีผักพี่น้องเอ้ยหาผักบ่มีมาเด้อทุกคนกินน้ำข่อยเด้อกินเมื่อคืนนี่ผัดไม่เห็นกุ้งเห็นหมึกในตู้เย็นจัดอีกก่อนนะ
เอาไปขอกินน้ำบ่ขอกินน้ำเด้อ
บ่ดอกมาหากินน้ำ
เอ้าตัวนะขอกินน้ำนะ
อืมพี่ทีสวบสวบ
สบายดีพี่น้อง
อยากกระสวบ
อ่าเถอะตาอ้นตำกุ้งสดสู่ผัวกินเด้อพี่น้องเด้อเส้นขึ้นแล้วเถอะเฮ้ย
เส้นเก่าแต่เมื่อคืนเนี่ย
อืมเนื้อหมู
หมึกหาซุปกุ้งหาดิบ
กำลังเฮ็ดเวียกอยู่เออน่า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 ตำกุ้ง
เบิ่งลูกหน่อยเด้อข่อยสิไปอันน่ะแม่เฒ่าเอิ้นไปกินอีหยังบ่น้ำลาวไปหาแม่เฒ่าก่อน
น้องนุ่งเลยครับ
ไปนำ
เอา
เดี๋ยวตรงเบิ่งอยู่อยู่
อืม
เอาพัดลมมาถัง
ไปโดนบ่อย
บ่โดนดอกบ่ได้เอาลูกไปนำบ่ไปโดนละใช่บ่สมโพธิบ่
ครับขัดสินแข็งๆหน่อยหนึ่งคักเลย
หืมมันกุ้งเก่าอะมันเหี่ยวละ
อืมเรื่องบ่คาร่ำยังบ่ดัง
หืม
เศร้าคาร่ำแล้วบ่ดัง
อืมเขาก็กินแต่หึงเลยล่ะ
อืมตัวกินน่าก็ได้แล้วแบบนี้
อืม
อืม
คลำหึงบ่ได้หรอก เอาคนเห็ดคลิป คลำอยู่ห่ะ บริคลิปพอดี ก็ซีมเยอะๆเบิ่งเขากะว่าเออเขาบ่เป็นหยังเขากินได้เขาก็กิน มันเป็นรู้สึกว่ามัน บ่โอเคเขาก็หยุด แม่นหรอปะ
อืม
ข่อยแนะนำได้ข่อย คลำคลำมัน ลำอยู่หันก็บ่กินล่ะ
ซื้อแว่นตาใหม่ครับ
อืม ลอยเงินไปเท่าไรแล้ว
น้ำ
โอ้คือเท่แถวนี้
โอ้ ตัดกระโหลกกะโหลตัดเล็กตัดหยังใบมันแตกใส่ตาเห็นบ่
เบิ่งเบิ่งว่า จักพันค่ะ
ต้องหา
<laughs> ต้องหา มาหอนหอนหาสิบบาทจ้ะ อืมมา ออกไปแล้วก็จะเข้า
อืม แซ่บแซ่บ
เฮ้ยเฮ้ยไปเอาเขามาก่อน จากไร
สัมปทานเนาะมาตัวนี้เนาะ เอาเราก็ห้องยังออกเราก็ห้อง ต้องคายประตูให้
อืม
สำหัวหน้าพี่น้องเอ้ย
เราเสริมสวยเราจะไปนำ
อืม
เราได้สามคลิปไปเลย
สาวมันเนาะ
อืม โอ้ เราหาเงินอืม
ทำเงินเรียนเอง อืม
กินเฮ้ยกิน เอาน้ำมาเช็ด
เจ้าตำบะเผ็ดคือเห็ดเผ็ดแห้งเลย ตำให้กินน้ำเลยเลย
เนี่ย
ตำให้กินน้ำเลยวะ นั่นมันกระติกนั่นนำหัวเสือนะเฮ้ย กระติกน้อยของข่อยเอานำหัวเสือ อืม
นั่งสื่อหนูเห็นงาน เอา ชุเอาน้ำพระเอก
ไปเฮ้ย
คิดเราไปหาเห็ดเวียก ติดกะโหลบ่
ใช่ไหมเนี่ยมื้อนี้ละ
ทั้งผาทั้งพื้น
อืม
แล้วก็โบกบ่วันนี้
อืมบอกประมาณสองมื้อแล้ว มันมีคนซอย
ไปว่ามือเดียวตัว
เบิดมือมัน
นี่ให้ลุงเบิ้ลได้ไปซอย
บ่บ่
หึ สิเว้าให้ ไปซอยบ่
บ่ดอกพอดอกให้เรา เราก่อน
เห็ดผู้เดียว
เดี๋ยวก็ได้หรอก
แล้วแต่ เนาะ ลาแล้วพี่น้องพอกินหมูสามสองคนเมีย ไปก่อนเด้อจ้าคลิปนี้กันเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
บายพี่น้อง